ต่อไปจะเป็นการตรวจเช็คนะครับในส่วนของตัวภาคควบคุมนะครับของตัวพัดลมนะครับของตัวนอกบ้านนะครับ ก็จะมีชุด feedback อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คือในส่วนของตัวพัดลม นะครับของตัวนอกบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ connector เนี่ยสองชุดนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ซี เอ็น เก้าสามสอง อันนี้นะครับที่เป็นภาค power นะครับมี สายเนี่ยนะครับสีแดงสีขาวแล้วก็สีดำนะครับที่เป็นตัว ซี เอ็น เก้าสามสอง นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของตัวภาค control นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว feedback นะครับของตัวมอเตอร์นะครับ วิธีการเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบในส่วนของตัว นะครับ ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง ที่เป็น control เนี่ยกลับเข้าที่เดิมก่อนนะครับ แล้วก็นะครับถัดมาเนี่ยนะครับในส่วนของตัว ซี เอ็น เก้าสามสอง เนี่ยนะครับ เราก็จะลอยไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวแผงควบคุมนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะไปวัดในส่วนของตัว connector นะครับที่เป็นตัวชุด feedback นะครับ แล้วก็ชุดควบคุมของตัวมอเตอร์นะครับ นั่นก็คือตัว ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง นะครับ ตัว ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับห้า pin นะครับหรือว่า ห้า ขานะครับก็คือขาที่หนึ่งตรงนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็อันดับแรกเนี่ยนะครับเราก็ต้อง นะครับตรวจเช็คก่อนว่าแรงดันนะครับที่ตัวแผงเนี่ยจ่ายไฟให้กับชุด feedback ที่มันอยู่ในมอเตอร์เนี่ยนะครับปกติหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือไฟเลี้ยงนะครับชุด feedback ในมอเตอร์นะครับก็จะมีขาที่สี่กับขาที่ห้านะครับขาที่สี่เป็นบวกนะครับ แล้วก็ขาที่ห้าเนี่ยเป็นขาลบนะครับ ปกติเนี่ยจะต้องมีนะครับแรงดันเข้าไปเลี้ยงชุดวงจรที่มันอยู่ภายในของตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับประมาณ ห้า โวลต์นะครับ อันนี้เราวัดได้ สี่จุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ถ้าในกรณีที่เรานะครับ ไม่สามารถวัดแรงดันตรงนี้ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าแผงอินเวอร์เตอร์นะครับผิดปกติ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวัดแล้วนะครับว่ามีไฟเลี้ยงนะครับเข้าไปเลี้ยงวงจรที่อยู่ในมอเตอร์เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็ตัดสินใจได้ละนะครับว่าตัวแผงเนี่ยปกตินะครับ อันดับต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการตรวจเช็คนะครับชุดวงจร feedback นะครับที่อยู่ในมอเตอร์นะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็คือนะครับเราลอยสายตัว ซี เอ็น เก้าสามสอง นะครับไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ในระหว่างการวัดเนี่ยนะครับเราก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับให้มีไฟเนี่ยนะครับไหลเข้าไปในส่วนของตัววงจรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมาวัดนะครับระหว่างขาที่หนึ่งนะครับเป็นขาบวกนะครับ แล้วก็ขาที่ห้าเป็นขาลบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราหมุนในส่วนของตัวใบพัดลมเนี่ยช้าๆนะครับ เราจะสังเกตว่าแรงดันที่ได้เนี่ยนะครับได้ สี่จุดเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็สลับมาเป็นศูนย์ นะครับ นะครับ ก็สลับกันนะครับ ให้เราหมุนให้ครบรอบแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็คือประมาณ สี่จุดเก้า ก็คือประมาณ ห้า โวลต์นะครับ ก็คือในมอเตอร์ตัวที่ปกติเนี่ยนะครับ เวลาที่เราหมุนเนี่ยพร้อมกับการวัดเนี่ย อันนี้ผมวัดในขาที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีการหมุนสลับกันนะครับ ระหว่าง ศูนย์ กับ ห้า ศูนย์ กับ ห้า แบบนี้นะครับ ก็คือมอเตอร์นะครับ ในส่วนของตัวขั้ว feedback ขั้วที่หนึ่งเนี่ยปกตินะครับ ถัดมานะครับ เราก็ย้ายนะครับ ขาบวกเนี่ยมาเป็นขาที่สองนะครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือให้เรานะครับ หมุนใบพัดลมเหมือนเดิมนะครับ วิธีการวัดเนี่ยนะครับ เหมือนกับการวัดที่ขั้วแรกนะครับ ก็คือหมุนให้ครบรอบนะครับ มอเตอร์นะครับ ลูกที่ดีเนี่ยนะครับ อันนี้ผมวัดขั้วที่สองเนี่ย จะต้องมีการนะครับสลับกันนะครับ ระหว่าง ศูนย์ กับ ห้า ศูนย์ กับ ห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งขั้วนะครับ นั่นก็คือขาสามนะครับ วัดเทียบกับขาที่ห้า ขาสามเป็นบวกนะครับ ขาที่ห้าเป็นขาลบนะครับ เวลาที่เราวัดเนี่ยก็คือเทียบระหว่างขาที่ห้าตลอดเลยนะครับครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ อ่า จะต้องสลับแบบนี้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเรามีการวัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการหมุนนะครับ ในส่วนของตัวใบพัดแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่านะครับ แรงดันเนี่ยนะครับ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้สลับกัน ศูนย์ กับ ห้า ศูนย์ กับ ห้า นะครับ ในกรณีที่มันเป็น ศูนย์ ตลอดเลยนะครับ หรือว่าเป็น ห้า ตลอดเนี่ยนะครับ อันนั้นหมายความว่ามอเตอร์พัดลมตัวนอกนะครับ เสียนะครับ วงจรที่มันอยู่ภายในพัดลมมอเตอร์ตัวนอกเนี่ยนะครับ เกิดการผิดปกตินะครับ จะต้องได้นะครับ มีการสลับกัน ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า แบบนี้ทั้งสามขั้วนะครับ นะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ มีปัญหานะครับ ไม่หมุนหรือว่าทำงานผิดปกติเนี่ยนะครับ จุดแรกที่เราจะทำการตรวจเช็คเลยเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวขดลวดของตัวพัดลมมอเตอร์ตัวนอกนะครับ ก็คือให้เราปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราถอด connector นะครับ ซี เอ็น เก้าสามสอง ซึ่งเป็นขั้วของตัวมอเตอร์พัดลมเนี่ยถอดออกมานะครับ ก็คือจะเป็นสายที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมถอดสายให้ดูนะครับ พัดลมของเครื่องตัวนอกบ้านเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับสองชุดด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ซี เอ็น เก้าสามสอง นะครับ ที่จ่ายให้ในส่วนของตัวภาค power นะครับ ขดลวดของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง นะครับ ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวภาค control นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุด feedback นะครับของตัวมอเตอร์ เพื่อที่จะทำการตรวจเช็คนะครับ สถานะของตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับว่ามีการหมุนหรือว่าผิดปกติหรือไม่นะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเสียบอันนี้เข้าไปก่อนนะครับตัว ซี เอ็น เก้าสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราทำการ ปรับตัวมัลติมิเตอร์นะครับเป็นย่านวัดค่าความต้านทานนะครับย่านโอห์มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการวัดค่าความต้านทาน นะครับ นะครับอ่า อันนี้ผมวัดระหว่างสีแดงกับสีดำนะครับได้ประมาณสามสิบแปดโอห์ม นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น สีแดงนะครับกับสีขาวนะครับ ได้ใกล้เคียงกันนะครับประมาณสามสิบแปดโอห์มนะครับ แล้วก็สีดำกับสีขาวนะครับ ก็จะได้ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับค่าความต้านทานเนี่ยนะครับอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยนะครับเราก็อาจจะสังเกตได้ว่าค่าความต้านทานขดลวดของแต่ละขั้วเนี่ยจะต้องใกล้เคียงกันนะครับอันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ที่ปกตินะครับค่าความต้านทานของแต่ละขั้วเนี่ยนะครับก็จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ